เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนักหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดปอนด์เท่ากันครับส่วนสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเท่ากันครับ อายุยี่สิบห้าเท่ากันครับ กาเบรียลนั้นสามสิบห้าไฟต์ชนะสามสิบสามแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งครับโอ้โห ในขณะที่โรมันนั้นแปดไฟต์ชนะห้าแพ้สามครับ เอาละครับยกที่หนึ่งเริ่มขึ้นครับ กาเบรียลนั้นมาจากเวเนซุเอลานะครับในขณะที่โรมันนั้นเป็นนักชกจากรัสเซียโรมันเบียดเข้ามากาเบรียลโรมันกระแทกหมัดเย็บซ้ายครับโอ้โหเอาละครับจังหวะต่อยหมัด แลกกันคู่คีสูสีเลยครับต่างฝ่ายต่างก็โดนจังหวะวางแข้งขวา วางซ้ายของกาเบรียล โรมันโยกขยับ จังหวะเตะพลาดครับเจอกระแทกหมัดเย็บซ้ายพยายามจะลงล่าง สไตล์ kickboxing ทั้งคู่ครับ เอาละครับจังหวะหมัด แข้งขวาของกาเบรียล โรมันโยกกาเบรียลลงล่างครับ กาเบรียลพยายามจะเบียดเลยครับ โรมันพยายามจะตบด้วยหมัดฮุก
เอาละครับมาดูคู่ปิดท้ายรายการครับกับสไตล์ kickboxing นักชกจากเวเนซุเอลาครับเจอกับนักชกจากรัสเซีย Gabriel Pereira ครับเจอกับโรมันกุลิเยฟ
โอ้โหจังหวะฮุกซ้ายของกาเบรียลครับถึงหมัดหนึ่งสอง อ่า โรมัน ขยับ กาเบรียลดูจับจังหวะของโรมันได้ดีกว่าเลยครับโรมันพยายามจะต่อย โอเฮดขวาแล้ว จังหวะตบด้วยฮุกซ้ายครับ
โอ้โหนี่ครับสไตล์ kickboxing หมัด คือ kick ก็เตะ boxing ก็หมัดนี่แหละครับโอ้โห
แล้วลูกอย่างเมื่อกี้นี่กาเบรียลใช้นี่ครับจังหวะตบด้วยหมัด โรมัน กาเบรียลลงล่าง ตบด้วยฮุกซ้ายแล้วลงล่างครับโอ้โหดูครับตามสูตรเลยครับ
เอาละครับ ดวลลำตัวกันเลยครับโอ้โหบล็อกบล็อกบล็อกหวด ลำตัวอัปคัตอัปคัตโอ้โห
โอ้แล้วดู speed หมัดของกาเบรียลครับโอ้โหจังหวะเสยอัปคัตแล้วทิ้งด้วยหมัดขวา อ่าเสยอัปคัตขวาเสยอัปคัตซ้ายครับโอ้มาเป็นชุดเลยครับ อ่า โอ้โห
โอ้ยดุดันเหลือเกินครับดุดันเหลือเกินครับ
อืม
อ่า ปิดเกมเร็วเลยอีกคู่เลยหรือเปล่าพี่อ้น
โอ้โห เอาละครับกาเบรียลเดินหน้าต่อครับ เสยอัปคัต อ่า โอ้โหดูครับ แกดุดันจริงๆครับกาเบรียลนักชกจากเวเนซุเอลา
โอ้ยอัปคัตอัปคัตฮุกซ้ายลำตัวขวาขวาซ้ายครับอืม
อือหือ
โอ้โหครับไหวไม่ไหวครับอ้าว
อ่ะ
อื
โอ้โหระฆังช่วยครับ
ม
หน้าบอกบุญไม่รับเลยครับ
<laughs> อ่าอัปคัตครับอืมอัปคัตซ้ายฮุกซ้ายตบอัปคัตขวาโอ้โหบล็อกแล้วอัปคัตครับนี่ครับอืม บ้านเราเรียกสอยดาวสอยดาว โอ้โหตบลำตัว อืม ปิดก็โดนครับปิดก็โดนครับอัปคัตซ้ายขวา โอ้ยงัดงัดอืม แล้วก็ทนไม่ไหวครับ นั่งก่อนครับ นี่ กรรมการปรีชาจันเกตครับนับแล้วก็มานี่ชุดที่สอง โอ้โหตบซ้ายตบขวาครับ อืมกรรมการต้องนับอีกครั้งครับ
ยกที่สองครับ ดูว่ากาเบียนจะปิดเกมได้หรือเปล่าครับยกนี้ โอ้โหดูดุดันไม่เกรงใจใครเลยครับกาเบียนตบด้วยฮุกซ้ายทิ้งด้วยหมัดขวาแล้วตบด้วยฮุกซ้ายครับเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าแล้วครับ โรมันก็พยายามจะสวนแต่นี่ครับรับไปรับมานี่กลายเป็นพ่อบุญรับเลยครับปัดป้องอย่างเดียวครับ
โอ้ดุดันเหลือเกินครับกาเบรียลเปเรราครับจากเวเนซุเอลาครับดุดันเหลือเกิน พยายามจะโต้พยายามจะเถียงครับแต่ว่าแม่ โอ้โห
ระวังบนนี่แกลงล่างเลยครับ แล้วก็ขยับเข้ามา แล้วหมัดอัปเปอร์คัตของแกนี่ต่อยได้ทั้งซ้ายทั้งขวาแล้วครับ อือหือ ดูครับเสยอัปเปอร์คัตซ้ายเสยอัปเปอร์คัตขวาครับเล่นงานบริเวณลำตัวสลับใบหน้าครับ
โอ้ต้องหาจุดเปลี่ยนเกมให้เจอครับต้องหาจุดเปลี่ยนเกมให้เจอครับแต่ว่ามาโดนตรงไหนโดนตรงไหนมีสะดุ้งตรงนั้นนะครับโอ้
โอ
้
ย
ย ช็อตนี้นี่ไม่น่ารอดแล้วนะ
อืม ระวังบนโดนล่างเลยครับโอ้โหสายหน้าไม่เอาแล้วครับอือ ปิดเกมยกที่สองครับโอ้โห กาเบียนเปเรล่าครับ นักชกจากเวเนซุเอลาครับเก็บโรมันกูริเยฟ นะครับ ยกที่สองครับ มาดูครับ นวดก่อนแล้วครับนวดก่อนครับ ตบด้วยฮุกซ้ายแล้วลงล่างนี่ครับ เรียบร้อยเลยครับ
By the way of knockout on the winner, red corner, Gabriel Pereira, Venezuela.